ดวงความรักสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรบ้างค่ะ ซึ่งชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกรกฎนะคะ เราจะดูเรื่องของความรักของครอบครัวของคนที่เป็นแฟนและก็สถานะโสดค่ะ เราก็ก่อนที่จะดูนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการดูดวงอาจารย์ก้อยในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเสี่ยงทายด้วยไพ่ยิปซีค่ะ การโคจรของดวงดาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ท่านที่ มีความรักแบบครอบครัว ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความเคร่งเครียดกับเรื่องของหน้าที่การงาน หรือบริวารในสายงาน หรือบริวารโดยรอบข้างนะคะ ญาติพี่น้องอาจจะสร้างความ วุ่นวายนะคะทำให้ชาวราศีกรกฎค่อนข้างจะเครียด แล้วก็คำพูดหรืออารมณ์ของเราอาจจะไปกระทบ หรืออาจจะเหมือนเราอาจจะไปใส่อารมณ์กับคนรักเนี่ยค่ะทำให้คนรักกับท่านก็ขัดแย้งกัน เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะ หาโอกาสไปทำบุญไหว้พระเสริมดวงด้วยกันนะคะ หรือพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมก็มีความรักที่อบอุ่นดี แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความเครียดกับคนโดยรอบข้างนะคะ เลยทำให้ครอบครัวไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ และในขณะเดียวกันท่านที่มีสถานะที่แบบคบหาดูใจกันเป็นแฟนมานาน ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดี มีเกณฑ์ที่จะวางแผนการแต่งงานกันนะคะ และท่านที่โสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม เพราะบางทีเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยอาจจะมีเพื่อนฝูงสังคมมากมายนะคะ การที่จะ ไปคบกับใครหรือมีคนมาจีบเรา เราก็คงจะต้องดูให้แน่นอนนะคะ เพราะว่าบางทีท่านอาจจะมองว่าคนนั้นเขาเป็นคนดี แล้วก็มีสถานะโสดจริงๆ แต่เอาไปมาระวังท่านจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเข้าไปเกี่ยวพันกับคนที่ มีปัญหาคนรักอยู่หรือมีคู่ครองคาราคาซังแต่มาปิดบังท่านเนี้ยค่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นสถานะเป็นรักสามเศร้าได้ เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยในช่วงนี้ใครที่เข้ามาจีบเรานะคะ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากว่าโสดแล้วโสดสนิทอะไรเงี้ย อย่าไปทุ่มเทด้วยนะคะ ก็คือคุยไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสียชื่อเสียงในด้านที่ว่าเราไม่รู้อะไรเลยจู่ๆมาหาว่าเราไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของอย่างนี้นะคะ นี้เราจะมา ดูไพ่ยิปซีกันนะคะสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ จะเป็นเรื่องของคนมีครอบครัวก่อนนะคะ ใบแรกในสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ2เหรียญค่ะ เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือการโยกย้ายตำแหน่งสายงานอาจจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าใบนี้นะคะ ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งความรักนี่ก็คือคนที่มีครอบครัว จิตใจอย่าโลเลอย่าวอกแวกนะคะ เพราะท่านอาจจะชอบช่วยเหลือคนนะคะ หรือเดินทางพบปะผู้คนมากมาย ก็มีบ้างที่จิตใจหวั่นไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องหนักแน่นเข้าไว้นะคะ เราจะดูใบที่2กันนะคะสำหรับสถานะครอบครัวค่ะ สถานะครอบครัวใบที่2คือ 8ถ้วยค่ะ8ถ้วยนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของบางทีเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ทะเลาะกับคู่ครองโดยตรงแต่อาจจะเป็นเรื่องของเครือญาติเรื่องของบริวาร ในครอบครัวใหญ่นะคะหรือบางทีก็เรื่องของสายงานนี่แหละทำให้ ชาวราศีกรกฎเครียดแล้วก็มาลงที่คนรักนะคะทำให้ ความรักเหมือนกับไม่สดชื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะ อย่างที่อาจารย์ก้อยบอกค่ะก็คือเติมความหวานกันนะคะเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวหรือเดินทางไหว้พระทำบุญ เป็นสิริมงคลนะคะเสริมบุญบารมีด้วยกันทั้งคู่นะคะนี้เราจะมาดูเรื่องของคนที่คบหาดูใจกันมานานนะคะ ใบแรกนะคะ นี่เหมือนที่อาจารย์ก้อยบอกในด้วยความบังเอิญนะคะที่อาจารย์ก้อยหยิบมา เป็น10เหรียญนี่ก็มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะและบางทีผู้ใหญ่ก็จะเหมือนกับให้ของขวัญให้มรดกด้วยเหมือนกันนะคะท่านใดที่มีเกณฑ์แต่งงานซึ่งมันก็ตรงกับในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะคะทีนี้เราจะมาดูใบที่2ว่าเขาจะเตือนอะไรหรือเขาจะ สนับสนุนอะไรสำหรับคนที่เป็นสถานะเป็นแฟนกันนะคะ1ดาบเด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบก็คือเรื่องของบางทีเนี่ยไม่ตัวท่านก็คนรักเนี่ยชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือแบบว่าเอาแต่อารมณ์เป็นที่ตั้งอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของปกตินะคะก็คือลิ้นกับฟันก็จะต้องทะเลาะกันบ้างก็คือจะต้องปรับความเข้าใจกันหรือเหมือนกับยืดหยุ่นกันนะคะเพราะว่าเราจะสร้างครอบครัวกันแล้วนะคะนี่เรื่องของอารมณ์ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะนี่เราจะมาดูเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดไพ่หยิบมานะคะ Wheel of Fortune คนโสดจริงๆแล้วท่านอาจจะ มีแฟนมาแล้วแล้วทีนี้มาเป็นสถานะโสดนะคะตัวท่านเองก็อยากจะหาเจออยากจะเจอคนที่ถูกใจนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนโสดช่วงนี้นะคะบางทีจะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาพัวพันหรือท่านอาจจะไปอยู่ในสังคมที่มีคนมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คล้ายๆกับว่า ความโสดของท่านเนี่ยที่มันอ้างว้างหรือมันรู้สึกห่อเหี่ยวมานานเนี่ยอาจจะกลับมามีความรู้สึกสดชื่นเดี๋ยวเราจะมาดูใบที่2กันนะคะว่าเขาจะเตือนคนโสดอย่างไรนะคะ เขาจะเตือนคนโสดอย่างไร อัศวินถือไม้เท้าค่ะคนโสดนะคะพูดตรงๆความรักของท่านยังมีอุปสรรคนะคะ คือบางทีมันเป็นเหมือนกับก็ต้องระวังเรื่องเดิมๆซ้ำๆเดิมๆเหมือนเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็คือเรื่องของมือที่3หรือเรื่องไปพัวพัน ไปเจอคนที่อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายหรือพอรักกันไปก็เหมือนกับ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะหรืออันนึงก็รักกันไปก็กลายเป็น เดินทางต้องเดินทางแยกย้ายกันอย่างนี้ค่ะเพราะงั้นคนโสดก็สถานะโสดแต่ว่าบางทีตัวท่านเองเนี่ยจะไปเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าหรือบางทีตัวท่านเองอยากจะ เหมือนกับอยากจะทำงานส่วนตัวหรืออยากจะเรียนอะไรเพิ่มอย่างนี้คนโสดโดยภาพรวมจะไปมุ่งเน้นเรื่องหน้าที่การงานแต่ในเรื่องรองก็ต้องมีบ้างค่ะที่เราเหงาๆเราอยากมีเพื่อนแต่โดยภาพรวมเราก็อาจจะไม่มีเวลาให้กับคนที่เราคุยเท่าไหร่นักก็อยู่กับมีความสุขกับการทำงานจะดีกว่านะคะเอาละค่ะก็ดูแบบกว้างๆค่ะไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะคลิปนี้ความรักของคนราศีกรกฎก็จบเพียงแค่นี้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ